สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ วันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 11 นะครับ กันยายน 2564 นะครับ วันนี้มีงานนะครับ เปิดตัวผลิตภัณฑ์นะฮะ TP Skin ของลุงพลป้าแตนนะครับ บรรยากาศในงานจะเป็นยังไงครับ ตามอดิศรมาเลยครับ แต่ตอนนี้อดิศรก็มาถึงหน้า งานแล้วนะครับ กับวันนี้นะครับกิจกรรม เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของลุงกับลุงพลป้าแตนนะครับ นี่นะฮะ ครีมบำรุงผิวหน้า
ผมที่ใหม่
TP Skin นะครับ
เขาปรับที่ใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปิดกี่โมงครับพี่
โอ้ไม่รู้เรื่องเลยครับ
กำหนดการนะฮะ นี่นะฮะเราอยู่กับพี่อ๋อ DIY นะฮะหรือพี่
นี่ให้ออกมาถ่ายก็ถ่ายครับ
ครับผม <laughs> มีหน้าที่ถ่ายแล้ว
ที่ถ่าย
นะครับ นี่นะฮะ
ครับสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับพี่ครับผมค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ เฮียเดียสวัสดีครับผม
นี่อย่างเราค่อย
โอ้ นี่นะฮะ
เป็นคลิปแรกของวันนี้นะครับ
ป้ายมนโอมโฮมซับนั่นเองนะครับ
บวงสรวงเนาะ
นี่นะฮะ
หรืออะไรสักอย่างเนาะ
โอ้โห ป้ายนี้มนต์ขลังมากนะครับ มนโอมนะครับ ชื่อเป็นมงคลมาก บริษัทมนโอมโฮมซับจำกัด มีการปลุกเสกอย่างดีจากพระอาจารย์พลนะฮะไม่ว่าจะเป็น ยอดของยอดคูณนะฮะ แล้วก็ชื่อมนก็เป็นมนพิธีนะครับ เป็นชื่อที่เป็นมงคลโอมคือการประสิทธินะครับ ที่พระอาจารย์พลบอก ชื่อมันเป็นมงคลอยู่แล้ว แล้วก็กินไม่หมด ตักเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับพระอาจารย์ปลุกเสกให้นะครับ เป็นป้ายที่ลงอักขระอย่างดีจากวัดดานพระอินทร์นะฮะ ดูจากคลิปพระอาจารย์แล้วโอ้โหสุดยอด สวัสดีพี่เบนนะครับ
สวัสดีค่ะแอด
เป็นยังไงบ้างกับ ป้ายของ
กับป้ายนะคะ
มีความรู้สึก
แอดเบนน่ะเพิ่งจะมาเจอวันนี้เพราะว่าหลายวันหลายวันที่ไม่ได้เข้ามา
ครับ
เพราะว่าติดภารกิจหลายอย่าง
ในฐานะที่เราเป็นยูทูบเบอร์มีความรู้สึกยังไงกับ บริษัทนี้ฮะ
ขลัง
<laughs>
รู้สึกมนต์ขลังยังไงไม่รู้รู้สึกแบบมีพลัง
นะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบเป็นสิ่งที่ดีด้วยตัวหนังสือด้วยอะไรแล้วมันทำให้รู้สึกว่า มันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น
เรามีความยินดีเนาะ
ใช่ แล้วก็ยินดีกับ
เห็น ลุงกับป้า
ลุงกับป้าด้วย
ที่ได้ทำธุรกิจที่แบบว่าเขาจะได้ไม่ต้องมาดูถูกเราว่าอันนั้น
ใช่นะ นั่งอย่างเดียว
นั่น คราวนี้เป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะ
<laughs> นั่งอย่างเดียว ใช่นะคะนี่นะคะ
เป็นประธานบริษัทใช่ไหม
ใช่บอส
เออเป็นบอส
เป็นบอสนะคะใช่เลย
เขาให้ลุงพลเป็นบอสป้าแตนเป็น
ค่ะ CEO เป็น CEO
เป็นป้าแตนเป็นไหนป้าแตนเป็นซีอีโอ
CEO CEO นะ CEO นะนี่นะคะ
เออเป็นผู้บริหารนั่นเองนะครับ
คือต้องบอกนะคะว่าถ้าเราเป็นแค่ชาวบ้านเนาะคนหนึ่ง
ใช่
คือเราแน่นอนว่ายังไงก็ฝันไม่ถึงตรงนี้แน่นอน
อืม
ฉะนั้นนะเมื่อลุงกับป้านะคะ คิดที่จะทำนะอยากสนับสนุนจริงๆนะอยากให้ลุงป้านะคะถ้าสำเร็จได้เนี่ย
ครับ อืม
เบนว่าสุดยอดเลยนะ
ห้ามออกห้ามออก
ใช่ นะ
ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเนาะพี่
ห้ามออก
ใช่ใช่
เพราะว่าลุงกับป้าคือธุรกิจเนี่ยถ้าเป็นในรูปบริษัทเนี่ย มันจะชั่วลูกชั่วหลานอ่ะ
แอซิดห้ามออก
ถ้าบริหารดีแบบลูกนี่ก็คือไม่ต้องไปไหนเลยแบบดูช่วยดูแลกิจการ
ใช่ก็ มาช่วยในส่วนตรงนี้อะไรอย่างนี้
ใช่เนี่ยยังคิดฝันเลยน้องนุกกี้ก็คิดว่าเหมือนกันว่าอยากจะมี
นะ ธุรกิจเป็นของตัวเอง
ใช่แต่ก็ยังไปไม่ถึงตรงนั้นตอนนี้เราก็อำนวยเขาเรียกอะไรร่วมแสดงความยินดีกับลุงกับป้าก่อน
ร่วมแสดงความยินดีกับลุงกับป้าก่อน
สักวันหนึ่งเราคงจะได้มาลุงกับป้าบ้างหมายถึงว่าธุรกิจนะ ดูเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำมาหากินเลี้ยงชีพนะครับ
ใช่ ค่ะใช่
ตอนนี้เขาเปิดตัวกี่โมงแล้วเรายังไม่แน่ใจนะ
วันนี้เบน พี่เบนว่าน่าจะเป็นเลิกดีก็น่าจะประมาณ9 โมง 9 โมงเช้า
เนาะน่าจะเป็นปกติก็9:09เนาะโดยปกตินะเนี่ยต้องถามคนนี้ครับสวัสดีครับจ่าครับ
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกัน
จ่าครับ รบกวนสอบถามนะครับ
ค่ะ
เปิดงานกี่โมงครับ
เหมือนว่า 9:09
โอเคโอ้ยขอบคุณ
โอ้แม่นแม่นแม่น
แม่นมากเลยผมสงสัย
อันนี้
แม่นแม่น
จะถือหวยถูก
ไม่รู้ว่าจะคลาดเคลื่อนหรือเปล่าน่าไม่จะไม่คลาดเคลื่อนเนาะ
ขอบคุณ
อ่
ไม่คาดเคลื่อนหรอกพร้อม
เพราะว่าเป็นเวลา
า
แล้ว
มงคลเนาะ
ใช่เป็นเวลาที่
อ่ามีแขก VIP มาร่วมงานเราไหมฮะ
เห็นว่ามีคิงดากอน
อ๋อคนที่ลำนะใช่ไหม
มาลำ ใช่ใช่
วิสุดยอดเลย เดี๋ยววันนี้เรารอดูนะ
ลำระดับประเทศนะครับคิงดากอน
ครับผมระดับประเทศเลยอ่ะขอบคุณจ่าเอ็มนะครับ
ขอบคุณค่ะจ่าเอ็มนะคะ
นะฮะนี่นะฮะ
ให้ข้อมูลเราเล็กๆน้อยๆนะคะ
เนาะ การเปิดตัวสวัสดีครับโอ้โหเราอยากได้เสื้อสวยๆอย่างนี้ครับต้องทำยังไงครับ
อยากให้ FC นะคะ เดี๋ยวป้ากำลังสั่งเพิ่มค่ะ
อ๋อยูทูบเบอร์จะได้ช่วยโปรโมทให้ครับพี่
เตรียมความพร้อมนะวันนี้นะจะเป็นยังไงนั้นก็ขอให้
อ่ะ
FC นะตามติดกันนะคะตามติดได้นะในช่องเบนซ์หนึ่งกอก
นี่ นะฮะ TP Skin
เบนก็จะตามติดสถานการณ์
พลาดไม่ได้ FC ลุงพลป้าแตนกับการเปิดตัว
การเปิดตัว บริษัทของลุงป้านะคะด้วย
TP Skin นะฮะ
ด้านหน้าของเรานะคะคือครีมบำรุงผิวหน้านะ TP นะคะ
ครีมบำรุงผิวนะฮะนี่ นะฮะ ราคา 790 บาท
สกินนะคะ
นะฮะ แล้วก็มี
อะไรนอกภาษาอังกฤษเบนกับไปโบเป็นอีกแล้วนะคะ FC นะจะเป็นรูปแบบของ
เห็นว่ามี เจลล้างหน้าให้ด้วยนะครับ
ครีม ผิวหน้านะคะ
สำหรับ FC ท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนลุงกับป้านะครับ
เดี๋ยวก็ยังตามติดสถานการณ์
ให้มีรายได้ที่มั่นคงนะครับ แล้วก็ระยะยาวนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดเด็ดขาดกับ
อย่าลืมนะคะวันนี้
ผลิตภัณฑ์ ตัวแรกของ ลุงพลป้าแตนนะครับ P คือแตน P คือพล skin นะครับก็เกี่ยวกับผิวหน้านะครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกต่อไปอาจจะมีอย่างอื่นๆตามมานะครับฉะนั้นพลาดไม่ได้ ต้องลองครับ ต้องลองเองว่า จะดีกับผิวหน้าเราหรือว่าทำให้ผิวหน้าเรา เป็นยังไงบ้าง เราต้องลองเองนะฮะอันนี้ ใครบอกเราก็คงไม่เชื่อ เราต้องลองเองนะฮะเราต้องลองเองว่าจะถูกกับผิวหน้าเราหรือเปล่านะฮะอันนี้อดิศรกับนุกกี้ก็จะไม่พลาดนะฮะวันนี้ อาจจะได้นำกลับไป เขาเรียกอะไรอ่ะ วันนี้อาจจะได้ลองใช้เลยนะครับอดิศรกับนุกกี้นะฮะจะซื้อกลับบ้านไปด้วยนะวันนี้นะกับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะฮะเป็นการช่วยสนับสนุนลุงกับป้าด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใช้ดีเราก็จะได้ใช้ต่อนะครับ FC ก็จะได้แบบเชื่อมั่นเชื่อถือพวกเราด้วย ถ้าเกิดวันหนึ่งถ้า ยูทูบเบอร์เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะฮะ ต้องใช้เองก่อนถึงจะบอก FC ได้นะฮะฉะนั้นตามเราดีๆนะวันนี้นะครับ เนี่ยบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ อันนี้ก็ อดิศรไม่ได้ขึ้นมา2วันนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลย ก็คือมีการปรับปรุงภูมิทัศน์หน้าบ้านนะครับ นะเป็นการอัปเดตไปด้วยในคลิปนี้นะฮะเพราะว่า ตรงเนี้ยมันจะเป็นน้ำขังหน้าบ้านลุงบ่อยมากนะครับ แล้วก็น้ำจะไหลเข้าบ้านนะฮะอันนี้ปรับภูมิทัศน์ใหม่สวยงามนะฮะ เยี่ยมเลยนะฮะ ตอนนี้รถเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ กับการจราจรนะฮะ ประมาณเลิกงามยามดีประมาณ9โมง9นาทีนะครับ ตอนนี้8โมง15นาทีนะครับ ตอนที่อดิศรรายงานอยู่ตอนนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับ ชมคลิปนี้แล้วนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับคอมเมนต์กันเยอะๆใต้คลิปนะครับให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ